หลวงพ่อรอทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ค่ะ ค่ะ วันนี้งานเข้าใหม่ค่ะ งานเข้าใหม่นะคะ อ่าหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะงามเลิศหรูนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ สีเม็ดมะขาม ค่ะ ดอกมะเขือค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
เออ ซุปกิมจิ ข้างงามนั่น
ค่ะนี่ก็สวยค่ะนี่ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าเครือสมอทอมือค่ะ ลายพวงหลอดไฟค่ะ ผืนผ้าเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ สวยค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะเขาเรียกว่าลายพวงหลอดไฟค่ะ ค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ สวยค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะ โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นงานเข้าใหม่ค่ะ ค่ะนี่ก็ลายค่ะลายร้อยดาวค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะลายร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับมาตลอดนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
กราบสวัสดีนะครับ มาครับกินซอยจุ๊ด้วยกันครับนี่ครับเสียเอาให้แบบสดๆนะครับนี่อันนี้ก็ย่างนะครับนะแล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มอ่าเดี๋ยวจะอธิบายน้ำจิ้มซีฟู้ดพีพีไอ
ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
แซ่บกันครับ แซ่บ
ค่ะนี่ก็สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ แดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะลายคล้ายลายแมงมุมค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ลายแมงมุมค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ ลายแมงมุมค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ
ก็ต้องสุดท้ายนะครับ ของแห้ง
ค่ะนี่ก็ค่ะ นาคีค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นงานเข้าใหม่ผ้าสามตะกอทอมือนะคะ เชิงล่างเชิงบนก็บริวารช้างน้อยค่ะ ค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
ปลอดภัย
หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเรากินเองมันได้รสชาติของเนื้อแบบเต็มๆ ก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ
นี่ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าค่ะนี่ค่ะ เป็นงาน ค่ะ เป็นลายโฮมค่ะ โฮมประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เป็นลายนี่ค่ะ เขาเรียกว่าลาย ค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ ลายเก่าลายโบราณลายดอกแก้วค่ะ พื้นผ้าเป็นสีค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ค่ะ ลายดอกแก้วค่ะ งานเข้าใหม่นะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ กำไรติดเดียวเลยค่ะ ทุกวันนี้ขายของเงียบมาก ตึงตัวมากเลยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ นี่ก็ลายดอกมะเขือนะคะ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อปค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเป็นเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ เป็นลายค่ะ คล้ายๆกันกับลายโฮนนั่นแหละค่ะ โฮนประยุกต์ใหม่นั่นแหละค่ะ ค่ะ สีนี้ธรรมชาตินะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นสีธรรมชาติ ค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะ สีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้ค่ะ ออกสีเปลือกไข่นะคะ
Dua,
ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
ยังยังไปครับไป
ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ นี่ก็ออกโทนสีม่วงนะคะ ค่ะ ม่วงค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สีม่วงค่ะ เขาเรียกว่าสีม่วงนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
dua, ah, oh,
เสียอีก อ่าขาดหัวเนี่ย
นี่ก็เขาก็เรียกว่าเรียกลายดอกผักขะแยงนะคะ พื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ ราคาหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ถ้าตรงไหนคุณแม่พูดผิดคุณแม่ขออภัยนะคะ ค่ะ บางทีก็เออเรื่อยๆค่ะ ตามอายุนั่นแหละค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ดอกผักขะแยงค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็สวยค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะดอกผักขะแยงค่ะ สวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อันนี้ลายใบไม้นะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นลายใบไม้ค่ะ ค่ะ เป็นงานเข้าใหม่นะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
ต้นนี่แหละ
ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
แล้วต้องใส่ไว้
ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ